แป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วง เช้าๆนะคะ ก่อน 11 โมงของวันจันทร์นะคะกับว่ามีหยังหลายมื้อนี้กลับมาพบกับรายการส่องสารอีกแล้วค่ะส่องนี้มาเกือบคู่มือนะคะบ่ซ้ำเวลาพี่น้องช่วงนี้ก็ออกงานอีเวนต์งานอีเวนต์หลายหลายออกดูพี่น้อง แต่ว่าคนก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องแต่ว่าคือในกลุ่มครอบครัวนะเป็นครอบครัวใหญ่เนาะได้ก็เชิญไปออกงานแต่งได้ก็เชิญไปอัน จักงาน ที่สำคัญสำคัญเท่านั้นแหละค่ะเพราะว่าเขาสิเอาแต่คนในครอบครัวเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ หัวข้อในมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มีมื้อนี้มี3หัวข้อได้สิเว้ามื้อนี้มีตั้ง3หัวข้อเรื่องการยึดติดกับลูกกับผัว อันที่สองก็คือการ ทำงานนะทำงานทางธรรมไอ้ทางโลกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันอีก2หัวข้อจะค่อยเว้ากันแต่มื้อนี้ ขอมาเว้าหัวข้อนี้ก่อนก็คือการเปลี่ยนแปลงอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แน่นอนหลายคนก็บอกว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นคุณต้องเปลี่ยนความคิด การเปลี่ยนความคิดมันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีแม่นบ่พี่น้องแน่นอนว่าเราสิต้องเปลี่ยนอันดับแรกเลย อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนความคิดเพราะมันเปลี่ยนไม่ได้แต่ต้องเปลี่ยนความกลัวก่อน เปลี่ยนความกลัวให้มันเป็นความกล้า กล้ามื้อใดเจ้าบ่ย้านอีหยังทั้งสิ้น คำว่าไม่กลัวนะพี่น้องมันจะมีสองกรณีคือไม่กลัวแบบบ้าบิ่นก็คือ ใครท้ามากูทำเลวหรือว่าดีกูทำหมดคือแบบว่ากูมีตัวกูมันมีสองอย่างอวิชชานะพี่น้องอวิชชาก็คือพวกหลงตัวเอง กล้าทุกอย่างเวลาเขาท้ามากล้ากินเบียร์กินเหล้าขวดนึงอายกเพียวๆเนี่ยอันนั้นเขาเรียกว่ากล้าแบบผิดนะพี่น้องอย่าไปกล้าแบบผิดๆมึงกล้าเอาผัวเขาไหม ทำไมกูจะไม่กล้าแบบดายานเสียศักดิ์ศรีไปเอาผัวเขาเจ้าอันนั้นก็กล้าแบบผิดๆถ้าจะกล้าก็ขอให้กล้าแบบให้มันถูกต้องนะพี่น้อง อยากเปลี่ยนความคิดอันดับแรกต้องเปลี่ยนความกลัวก่อน ส่วนมากเราจะกลัวความคิดเด้ เราจะเปลี่ยนความคิดเราอยากจะเป็นคนใหม่ไม่อยากจะเป็นคนแบบนี้ไม่อยากจะเป็นคนแบบอ่อนแอ อยากเป็นคนเข้มแข็งทำยังไง เปลี่ยนความกลัวสิคะ ให้มันเป็นความกล้าทำยังไงก็คือ เราเกิดมาเหมือนกันทุกคนเราเป็นคนเหมือนกันถ้าเราไม่คิดร้ายกับเขาเขาก็ไม่คิดร้ายเราถ้าเราไม่ทำร้ายเขาเขาก็ไม่ทำร้ายเราจบนะคะนี่ เราอย่าไปกลัวในสิ่งที่มันไม่ได้น่ากลัว อ่ะยกตัวอย่าง ฉันอยากเป็นแม่ค้าขายของแต่ฉันกลัวเพื่อนเลิกคบ กลัวไม่มีคนซื้อกลัวสามีอายคนที่มาโพสต์ขายของกลัวเรื่องไม่เป็นเรื่องนะเนี่ยเดี๋ยวอดตายเนี่ยกลัวแบบนี้ ถ้ากลัวขายของแล้วกลัวไม่มีเพื่อนคบถ้าเพื่อนคนนั้นเขาจะไม่อยากคบเราเพราะเราทำมาหาแดกของเราทำมาหากินก็เรื่องของเขา นะแสดงว่าเราหมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันแล้วเรื่องของเขาถ้าเขาจะมาว่าให้เราโพสต์ขายนั่นขายนี่หรือว่าจะขายได้ไหมทำไมมาโพสต์ทำไมรกหน้าเฟซถ้าคุณรำคาญเขาคุณก็ลบออกไปซะเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ตัวเราเราอยากจะเปลี่ยนตัวเอง อยากทำมาหากินไม่อยากจะขอผัวไม่อยากจะเกาะผัว สิ่งสำคัญถ้าคุณอยากเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้าคุณอย่าคิดแทนใครสำคัญมากๆถ้าคิดแทนใครไม่กล้าแม้แต่จะย่างก้าวนะไม่กล้าแม้แต่จะเปิดประตูออกไปกลัวมันเสียงดัง กลัวมันรบกวนเขา นะ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ <sighs> ก็กลัวเขาว่านะพี่น้อง ชีวิตของเฮา มัวแต่คิดแทนเขามัวแต่เกรงใจเขาจนลืมเกรงใจตัวเองแค่อยากจะบอกนะคุณจะอยู่กับที่ คำว่าอยู่กับที่ก็คือ คุณจะไม่ได้พัฒนาตัวเองคุณจะมีแต่ความกลัวกลัวกลัวและสุดท้ายคุณก็จะมาว่าให้ตัวเองทำไมไม่ดีทำไมนั่นนู่นนั่นนี่ นะพี่น้องนี่แหละคือคนเฮานะ ดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะเพราะมันแค่ดื่มแล้วหนากระจุ่มลงไปได้ไปได้พี่น้อง กาแฟของเรา ขานส่งดู สิหาว่าน้ำเปล่าได้สิหาว่าน้ำเปล่าได้ สิเงียงกระยามันเหียเอาทำนี่ละเนาะ เราต้องเปลี่ยนก่อน อย่ากลัวอะไรทั้งนั้น ถ้าเรากลัวเราทำอะไรไม่ได้ ก็เหมือนกับผีเนี่ยมันมีไหมผีเคยเห็นไหมผีส่วนมากมีแต่ผีหลอกตัวเองนี่แหละบอกค่ะลงบันไดอุ้ยผีจับขากูซะนอนั่นมาแล้วมาแล้วบอกค่ะไปนางขี่โอ้ยผีเอามือขึ้นมาบายดากกูซะนอนี่แหละคือคน นี่แหละคือคน นะคะ ส่วนมากกลัวความคิดตัวเอง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนความคิดคุณไม่เปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้าเนี่ยคุณจะดูถูกตัวเอง คุณจะตอกย้ำตัวเองคุณจะว่าตัวเอง เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น ในชีวิตของเราเนี่ยส่วนมากมันเกิดเพราะความคิด ถ้าเรากลัวมันก็เกิดขึ้นในแบบกลัวๆ ถ้าเรากล้าแบบถูกต้องมันก็เกิดขึ้นแบบกล้าๆแบบถูกต้อง อย่าไปกลัวอะไรทั้งนั้นเราไม่ได้เกิดมาเพื่อกลัวแต่เราเกิดมาเพื่อท้าทายเพื่อแก้ไขมัน เจอปัญหาใช่ไหม ปัญหาอะไร ปัญหาหนี้สิน เงินไม่พอใช้ ทำไมเงินไม่พอใช้ล่ะเพราะว่ามันใช้เกินตัว เราหลายๆคนก็พูดคำว่าที่เกิดมาเนี่ยก็เพราะว่าเพื่อคนอื่นเพื่อดูแลคนข้างหลัง ไปฟังเขาพูดแล้วเราก็หนักใจแทนเขาเนาะ เอาชีวิตตัวเองให้มันรอดในแต่ละวัน เราส่วนมากเราจะทำงานเราทำนั่นทำนี่แล้วเราทำเพื่อสะสม สะสมให้ลูกให้หลานสะสมนั่นสุดท้ายชีวิตก็ตาย โดย ไม่ได้มีความสุขเลยแบบเนี้ยเพราะความกดดันนะ อยากจะเปลี่ยนชีวิตขอให้เปลี่ยนความคิดแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนความคิดจงเปลี่ยนความกลัวก่อน เปลี่ยนความกลัวให้มันเป็นความกล้ากล้าหาญกล้าแกร่งเข้มแข็ง กล้าแล้วให้เกียรติไม่ใช่กล้าแล้ว ดูหมิ่นหรือว่ากล้าแล้วไปเหยียบย่ำคนอื่นอย่างนั้นไม่เอา กล้าแล้วให้เกียรติและก็เคารพเขา เอาใจเขามาใส่ใจเรา เวลาเขาพูดอะไรเขาว่าอะไรไม่ว่าจะเป็นคนนั้นคนในราชการหรือเป็นตำรวจหรือเป็นครูเป็นหมอเป็นใครเป็นใครก็แล้วแต่ อย่าไปกลัวค่ะเพราะเขาก็เป็นคนเราไม่ได้ทำอะไรผิด เราคุยกัน จริงก็ว่าไปตามจริงอย่าพยายามคิดหาข้ออ้างหรือว่าหาโกหกเพื่อให้ตัวเองดูดีแล้วไปใส่ร้ายคนอื่นอย่างนั้นไม่เอาเราไม่ทำกับตอนนี้กลับมาเปลี่ยนตัวเองก็คือเปลี่ยนความกลัวก่อนฉันจะไม่กลัวอะไรฉันจะไปกลัวเขาทำไมฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ฉันจะไปกลัวเขาทำไม แล้วก็เลือกไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะเราจะไปยืมเงินเขาหรือว่าเราจะไปพูดอะไรกับเขาหรือว่าเราจะไป ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าคิดอย่าปรุงแต่งความคิดไปก่อนที่เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้น เจอปุ๊บก็ตรงนั้นแหละเอาเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าสดๆนั่นแหละเป็นครูของเราความท้าทายมันเกิดขึ้นตรงนี้ความกล้าก็เกิดขึ้นตรงนี้ กล้าแบบจิตว่างไม่ใช่กล้าแบบลุกลี้ลุกลนนะ ไม่ใช่กล้าแบบว่า <laughs> แบบชวักหรือว่าแบบกล้าแบบ อะไรไม่รู้แต่กล้าแบบว่าจิตว่างก็คือ กล้าตอบแบบว่า คิดแล้วคิดแล้วไตร่ตรองแล้วตอบกล้าถามคิดแล้วไตร่ตรองแล้วถาม นะก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ความกล้ามันจะเกิดเพราะเรามีสติถ้าเราไม่มีสติความกล้ามันก็ไม่มานะ ส่วนมากมีแต่ความกลัวปรุงแต่งยิ่งปรุงแต่งความคิดมากแต่เราจะกลัวสารพัดเลยกลัวนั่นกลัวนี่เกรงใจเกรงใจบางครั้งเกรงใจคนมากเกินไป ทำร้ายตัวเอง นะแล้วก็ ชมคนอื่นเกินไปลืมชมตัวเองสุดท้ายก็มองข้ามคุณค่าของตัวเองไม่เอา เราชมเขาได้ชมพอดีพองามนะเราชมพอดีพองามไม่ใช่ชมจนแบบว่าเหยียบย่ำตัวเองลงไปข้างล่างไม่เอา หลายสิ่งหลายอย่างที่หลายคนอยากจะเปลี่ยนชีวิต แต่กลับไปเปลี่ยนสังขารมากกว่าความคิด ถ้าฉันแต่งตัวแบบนี้ฉันจะสวยขึ้นฉันจะรวยขึ้นหลายคนบอกไงเพราะว่าถ้าการแต่งตัวแบบนี้ จะเป็นมาดามจะเป็นคนรวย แคทเลยบอกว่าให้เปลี่ยนความคิดซะก่อน ถ้าความคิดเรามันสว่าง ความคิดเรามันโล่งและความคิดเรามันสงบ ความคิดเรามันไม่ฟุ้งซ่าน ความคิดเราไม่เกิดการแข่งขันเมื่อไหร่ นั่นแหละคือคนรวย แต่ว่าถ้าสังขารยังแข่งขันกันอยู่ มึงสวยกูก็ต้องสวย มึงมีบ้านหลังใหญ่กูก็ต้องมี มึงมีรถกูก็มี อันนั้นยิ่งตกต่ำ จิตใจของเรามันตกต่ำเนาะ อย่าไปแข่งขันวัตถุกับใคร แต่ทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา ทุกคนต้องเกิดมาต้องทำมาหากินมีอยู่มีกิน อย่าไปคิดจะทำเพื่อใคร ถ้าเราบอกว่าทำงานเพื่อลูก ทำงานเพื่อผัว ทำงานเพื่อนั่นเพื่อนี่ แต่เรากำลังสร้างระเบิดในใจของตัวเอง เมื่อไหร่ที่ความกดดันตัวเองมากขึ้น เมื่อไหร่ที่เราทำให้เขาแล้วเขาเหนื่อย เขาก็มาขอเรา ทีนี้เราก็เหนื่อย เราก็ให้สุดท้ายความเหนื่อยมันจะกดดันตัวเอง กูทำเพื่อคนนั้นคนนี้ทำไมไม่เห็นค่ากู อย่าไปทำเพื่อใคร แต่ให้เราทำเพื่อตัวเอง ถ้าเพื่อตัวเองแล้วเราพออยู่พอมีพอกินแล้วเราใช้จ่ายพอดี เราใช้จ่ายเป็น เราไม่ฟุ่มเฟือย เราจะให้เขาเราค่อยให้ แต่อย่าไปบอกว่าทำงานเพื่อคนนี้ทำงานเพื่อคนนี้ทำงานเพื่อเลี้ยงเขาเลย อย่าไปเลี้ยงใคร ถ้าเขามีแขนมีขา มีหนึ่งสมองสองมือมีอวัยวะเหมือนกับเรา อย่าไปเลี้ยงใคร แต่พ่อแม่เราต้องดูแล เพราะว่าท่านแก่ลงทุกวันนะ ท่านแก่ลงทุกวัน ท่านไม่มีเรี่ยวมีแรงแล้วนะ ส่วนลูกส่วนหลานส่วนอะไรที่แบบเขาก็โตขึ้นทุกวันน่ะ เขาโตขึ้นทุกวัน เราก็ปล่อยชีวิตเขาเสียบ้างเนาะ และถ้าเรามัวแต่กลัวกลัวเขาไม่มีกินนั่นน่ะเห็นไหมความกลัวมันทำลายชีวิตเรานะ ความกลัวมันมีแต่บั่นทอนชีวิตเรา เรากลัวว่า ลูกจะไม่มีกิน กลัวว่าเพื่อนจะไม่คบ กลัวนั่น กลัวนี่สุดท้ายเราก็ไม่กล้าใช้ชีวิตเป็นของตัวเองเลย คำพูดของเราก็เหมือนกัน เราจะพูดบางสิ่งบางอย่างจะพูดออกไปเงี้ย ทั้งๆที่ไม่ได้เจาะจงใคร แต่ความคิดมันคิดไปละ อุ้ยถ้าพูดออกไปท่านไปโดนทิ่มแทงใครล่ะ คุณเจาะจงไหม ถ้าคุณไม่เจาะจง อย่าได้กลัวในสิ่งที่คุณพูด อย่าได้กลัวในสิ่งที่คุณทำ ถ้าคุณไม่เจาะจงใคร ถ้าคุณไม่กระแนะใคร กระแนะกระแหนใคร ถ้าจิตของคุณมันว่างในสิ่งที่คุณกำลังพูดกำลังทำอยู่ อย่าได้กลัว นะ เพราะทุกคนมีประสบการณ์มีเหตุการณ์คล้ายๆกัน บางทีสิ่งที่เราพูดอยู่นี้มันอาจจะไปโดนใครสักคนหนึ่ง เพราะนั่นคือเหตุการณ์ นั่นคือประสบการณ์ของเขากับประสบการณ์ของเรามันเหมือนกันนะ อย่าได้ไปคิดแทนใคร พูดในสิ่งที่เราได้ประสบการณ์ ถ้ามีใครเดือดร้อนจะเข้ามาหลังบ้านพูดให้ฉันเหรอ เราย้อนกลับไปถามเขา คุณทำอะไรให้แคท แคททำอะไรให้คุณหรือเปล่า เราไม่มีอะไรต่อกัน แล้วทำไมแคทจะต้องไปพูดให้คุณด้วย ถูกไหม คือถ้าใครสักคนหนึ่งจะเดือดร้อนกับคำพูดของเรา นั่นแสดงว่าเขายังไม่ไตร่ตรอง เขาไม่เข้าใจว่าอ๋อประสบการณ์ของแคทจะเหมือนของเรานี่หว่า อย่างนั้นอย่างนี้ คิดบวกให้มาก ถ้าเราคิดลบปุ๊บนะ ถ้าเราคิดลบปุ๊บชีวิตของเรามันจะติดลบทันที ถ้าเราคิดบวก ชีวิตของเรามันก็จะบวก มันจะไม่มีอะไรมาทำลายชีวิตเราได้ ถ้าเรากำลังเจอเหตุการณ์แย่ๆเหตุการณ์ที่ไม่ดี พอเราคิดบวกเราจะไม่รู้สึกแย่เลยมันเป็นเหมือนกันหมดนี่หว่าอะไรประมาณนี้ ความกลัวมันทำลายชีวิตเราอย่าได้กลัวจงกล้าแต่กล้าในสิ่งที่ดี อย่าไปกล้าในสิ่งที่ไม่ดี อะไรที่มันผิดศีลธรรมอย่าไปกล้า ถอยแล้วก็ยอมแพ้อย่าไปกล้ากับสิ่งเหล่านี้นะแต่สิ่งไหนที่มันเราควรกล้านะโพสต์ขายของหรือว่าทำสิ่งที่มันดีกล้าไปเถิดนะเพราะมันเพื่อตัวเราเองนี่ การที่เราไม่หนีหน้าที่ตัวเองมันคือการทำบุญหน้าที่ก็คือการดูแลชีวิตตัวเองในแต่ละวันให้อยู่ดีมีสุขฝึกจิตของเราไม่ให้ฟุ้งซ่านกับโลกภายนอก อยู่กับโลกภายนอกอยู่ให้มันดี แต่อย่าไปวิ่งตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆก็คือวัตถุใหม่ๆอะไรสิ่งใหม่ๆเข้ามาอย่าไปวิ่งตามมันแค่นั้นเอง เนาะ นั่นแหละค่ะถ้าอยากมีชีวิตที่ดีคุณจะต้องเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้าซะก่อน อย่าได้กลัวอะไรอย่าปรุงแต่งความคิดถ้าคุณปรุงแต่งความคิดไปในทางลบๆนะคุณจะกลัวไปหมดเลย แล้วสุดท้ายคุณก็จะทำร้ายตัวเองไม่อย่าปรุงแต่งความคิดไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นให้มันเกิดตรงหน้านั่นแหละแล้วมันก็แก้ได้อย่าได้กลัวอุ้ยแคทนี่ถ้าแคทเป็นคนปรุงแต่งความคิดนะถ้าแคทเป็นคนคิดลบนะแคทคงตายตั้งแต่อยู่ป.4 แล้วแหละอ่ะอีลูกบ่มีพ่อบ่มีแม่รองเท้าก็ไม่มีใส่ใส่ไปโรงเรียนก็ไม่มีใส่ป้าตีนไปโรงเรียนเสือก็ออกเฮ็ดออกล่าจนเบิดพี่น้องอุ้ยถ้าแคทเป็นคนขี้อายถ้าแคทเป็นคนที่ยึดติดยึดมั่นในวัตถุนะแคทคงตายตั้งแต่อยู่ป.4 แล้วแหละไม่มีอะไรเหมือนเขาไม่มีอะไรใหม่ๆเพื่อนแคทมีแต่คน มีตังนะพ่อเขาอยู่กับพ่อแม่เนาะนั่นแหละเราอย่าไปยึดติดยึดมั่นกับสิ่งเหล่านี้ แต่ให้เราพัฒนาตัวเองปรุงแต่งจิตตัวเองให้มันพัฒนาให้มันดีอยู่เสมออย่าไปปรุงแต่งความคิดแต่ให้ปรุงแต่งจิตให้มันสวยงาม อย่าไปแต่งแค่ภายนอกภายนอกเนี่ยมันพอดูได้อะพอดูได้ไม่ได้แต่งตัวโปงตัวโป๊หรือว่าแต่งตัวให้มันถูกกาลเทศะนะเนาะโอเคทางโลกแต่ทางจิตของเราเราต้องปรุงแต่งให้มันดีเสมอคิดดีแล้วมันก็จะพูดดีนะ พอเราพูดดีแล้วการกระทำมันก็จะออกมาดีตามคำพูดของเรา ฝึกจิตของเราเสมอ การฝึกจิตมันไม่ใช่เรื่องยากแต่ต้องทำทุกวัน เราใช้ชีวิตทุกวันอยู่แล้วถูกไหมชีวิตของเราเดินหน้าอยู่แล้วชีวิตของเรามันคือการเดินทาง ถูกไหมคะเราอย่ากลัวอย่าได้กลัวอะไรเด็ดขาด ไม่ว่าใครจะว่าเราใครจะเกลียดเราใครจะรักเราใครจะไม่ชอบเราใครจะเป็นยังไงกับเราชีวิตใครชีวิตมันทุกคนเกิดมาใช้ชีวิตแล้วก็ตายเกิดคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวแล้วก็ตายคนเดียว ปัญหาทุกปัญหาไม่มีใครรับรู้กับเราไม่มีใครเจ็บปวดกับเราไม่มีใครทุกข์กับเรานอกจากตัวเราเองอย่าทำร้ายตัวเองให้เกียรติตัวเองเคารพตัวเองเห็นคุณค่าตัวเอง ขอบคุณตัวเองให้โอกาสตัวเองนะคะอย่ารอจากใครแต่จงเป็นผู้ให้ดีกว่าให้โอกาสเขาให้อภัยเขาให้ความรักเขาให้ความเมตตากับเขา ให้คำแนะนำดีๆกับเขาอย่าไปรอกับใคร อย่าไปขอจากใครแต่จงปลูกด้วยตัวเองปลูกต้นรักให้ตัวเองปลูกต้นกล้าให้ตัวเองอย่าได้กลัวความกลัวไม่ได้ช่วยให้เรา มีชีวิตที่ดีขึ้นนะความกลัวมันจะบั่นทอนชีวิตเราให้ชีวิตของเรามีแต่อยู่ในมุมที่แบบว่าเขาเรียกว่า comfort zone ก็คือมุมที่มันเคยชินและไม่อยากจะเปลี่ยนตัวเองไม่อยากจะเป็นคนใหม่เพราะความกลัวไง ถ้าอยากเปลี่ยนถ้าอยากมีชีวิตที่ดีเปลี่ยนความคิดก่อนจะเปลี่ยนความคิดขอให้คุณกลับมาย้อนกลับมาอย่าได้กลัว เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้ากล้าในสิ่งที่ดีงาม นะอย่าไปกล้าในสิ่งที่ไม่ดีนะปลูกต้นกล้าให้ตัวเองปลูกทุกวัน อย่าได้กลัวเรื่องภาษาเหมือนกันเรามาอยู่เยอรมันไม่ใช่ภาษาคุณพ่อคุณแม่นะอย่าได้กลัวถ้าเราไม่พูดถ้ามันไม่ผิดเราก็ไม่รู้ว่า เราจะได้เรียนรู้ยังไงถ้าพูดไปแล้วก็ทักมาอย่าได้โกรธถ้าเขาบอกว่าคำนี้ไม่ถูกนะพูดใหม่ แล้วคำที่มันถูกต้องฉันต้องพูดยังไงน่ะเรียนรู้ไปในตัว เกิดปัญหาขึ้นไม่ว่าอะไรเหตุการณ์ใหม่ๆจะเข้ามา เราจงเรียนรู้ด้วยความท้าทายอย่าได้กลัวอย่าคิดว่าถ้าพูดไปแล้วคนจะไม่เข้าใจ ถ้าทำไปแล้วคนเขาจะว่าเรา ทำไม่ดีอย่างนู้นอย่าไปคิด เราทำเราได้ประสบการณ์แต่คนที่นั่งว่านั่งจ้องเราเขาไม่ได้อะไรนะเขาเสียเวลา คนที่ได้ประสบการณ์ได้บทเรียนคือเรา ไม่ใช่เขา คนที่ลงมือทำคนนั้นได้เปรียบเพราะว่าเขาได้ ลงมือกากบาทละอย่างน้อยๆถูกหรือผิดอย่างน้อยๆเราอย่าไปคาดหวังอย่างนั้นให้เรารู้ว่าฉันได้ลงมือทำละ ล้มก็ฉันสำเร็จก็ฉันนะฉันเท่านั้นที่มีประสบการณ์ไม่ใช่คนนั่งพูดนั่งว่าให้ฉันนะทำเลยอย่าได้กลัวทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเราเองเราเป็นคนหันหัวเรือนะไม่ใช่คนอื่น เราอยากให้มันเข้าฝั่งทางนี้เราก็ต้องเลี้ยวทางนี้เราอยากให้มันเข้าฝั่งทางนี้เราก็ต้องเลี้ยวทางนี้เราเป็นคนจับ พวงมาลัยเรือเองไม่ใช่คนอื่น จงเลือกทางของตัวเองอย่าพาตัวเองเข้าหนามอย่าพาตัวเองเดินทางไปในทางที่ไม่ดีพาสังขารนี้ไปในทางที่ดีก่อนที่สังขารนี้จะไปในทางที่ดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ความคิดอีกแหละ ถ้าเราไม่คิดชีวิตนี้จะไม่เดินถ้าเราคิด แค่คิดปุ๊บ คิดแล้วลงมือทำได้บทเรียนได้ประสบการณ์คิดแล้วนั่งเฉยๆเพ้อเจ้อมโนทำนะคะมโนไปเรื่อยละ ตื่นขึ้นมาโอ้ฉันมโนแล้วเนี่ยประมาณนี้นะ อย่าได้กลัวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณอย่ากลัวถ้าคุณอยากฝึกความกลัวให้เป็นความกล้าคุณมาฝึกกับแคทได้ลองดู แต่ก่อนแคทกลัวนะกลัวว่าถ้าโพสต์นี้ไปต้องโดนคนแน่ตอนนี้ไม่คิดแทนใครละถ้าฉันโพสต์อันนี้ไปถ้ามันเข้ากับประสบการณ์ของใครเขาจะเข้ามาคอมเมนต์แล้วอย่าได้กลัวว่าคนจะเกลียดคนจะรักหรือว่าคนคือคนรักคนเกลียดมีด้วยกันหมดแหละปนกันไปค่ะวันนี้เขารักเราพรุ่งนี้เขาอาจจะเกลียดเราก็ได้วันนี้เขาเกลียดเราพรุ่งนี้เขาอาจจะรักเราก็ได้แต่เราอย่าไปคาดหวังให้ใครมารักให้ใครมาเกลียด ใครจะเกลียดมันก็เรื่องของเขาใครจะรักเรื่องของเขาแต่ตัวเราอย่าไปเกลียดใครเด็ดขาด ความเกลียดมันทำร้ายตัวเองความเกลียดมันทำให้เราเป็นทุกข์ ถูกไหมคะไปเกลียดเขาเขารู้เรื่องไหมไม่ใครเป็นทุกข์ฉันค่ะเส้นประสาทจะแตกเพราะฉันเกลียดเขาฉันไม่ชอบเขา ไม่เกลียดเขาอย่าไปติดตามเขาไม่ชอบเขานะอย่าไปติดตามถ้าเกลียดเขาอย่าไปเข้าใกล้เพราะมันจะเป็นการสร้างกรรมโดยไม่รู้ตัว นะสร้างกรรมทางจิตนี่มันเร็วมากนะแค่คิดร้ายก็เป็นกรรมแล้วนะ นั่นแหละคือสิ่งที่แคทอยากจะบอกเนาะ ไม่ชอบใครหรือว่าอะไรใครก็ถอยออกมาอย่าไปเข้าใกล้เขาสร้างกรรมไม่รู้ตัวนี่มันอันตรายถอยออกมาเรารู้แล้วว่าเอ้ยมันรู้สึกว่ามันขัดกันนะการกระทำของเขากับคำพูดของเขาแล้วก็คำพูดของเรามันขัดกันรีบถอยออกมาเลยการถอยออกมาอย่าถอยแค่ก้าวเดียวเพราะถอยแค่ก้าวเดียวมันยังเห็นการกระทำถอยออกมาเป็น10ก้าวเลยถอยออกมาเยอะๆอย่าไปเข้าใกล้ นะยิ่งเราไม่ติดตามไม่เข้าใกล้ไม่สนใจเรายิ่งแบบจิตเรามันจะว่างจิตเรามันจะสงบเพราะเราไม่ได้เห็นสิ่งที่ไม่ถูกใจอย่าไปมองสิ่งที่ไม่ถูกใจอย่าไปตามหาเป็นความลับอย่าไปตามหาอย่าไปค้นหาสิ่งที่มันผ่านไปละ มันคือความเจ็บปวดนะอย่าไปเกลียดใครอย่าไปอิจฉาใครอย่าไปแข่งขันกับใคร แต่จงแข่งขันกับกิเลสตัวเองข่มใจข่มจิตข่มใจฆ่ากิเลสของตัวเองให้ได้ในแต่ละวันเนี่ยฆ่ากิเลสให้ได้ ถ้ากิเลสมันผุดขึ้นไปเห็นในหน้าจออุ้ยนั่นนู่นนี่ถ้าเกิดความกิเลสบอกไปเลยว่าอย่าไปอิจฉาเขานะ อิจฉาเขาแล้วใครเจ็บไปอิจฉาเขาเรื่องอะไรอิจฉาเขาเรื่องวัตถุเหรอบ้าตายเขาตายเขาก็เอาไปไม่ได้เราตายเราก็เอาไปไม่ได้มีมากมีน้อยรวยหรือจนก็ตายเหมือนกันมีวัตถุมากเขาตายเขาก็เอาไปด้วยไม่ได้เราก็เหมือนกันสิ่งที่เรามีเราก็เอาไปด้วยไม่ได้แล้วจะมายึดติดยึดมั่นจะมาแข่งขันกันทำไม ถูกไหม นั่นแหละพอเรามาคิดแบบนี้เราจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเพราะสักวันเราจะตาย แต่จงทำความดีจงกล้าที่จะทำโพสต์สิ่งดีๆจงกล้าโพสต์กล้าทำสิ่งดีๆกล้าพูดสิ่งดีๆอย่าไปกลัวแต่เราไม่ได้ไปบอกไปสอนใครอย่าไปแนะนำใครอย่าไปบอกว่าคุณต้องทำแบบนั้นคุณต้องทำไม่เรานำมาแบ่งปันถ้าใครจะนำไปปฏิบัติเราก็ยินดีแต่ถ้าใครไม่ปฏิบัติเราก็ไม่ว่าไม่กดดันใครไม่ว่าให้ใครไม่บีบคั้นใครแล้วก็ไม่ยัดเยียดความหวังดีให้ใครด้วย เราเอามาแบ่งปันทั้งเนี่ยทั้งโลกโซเชียลและถ้าใครที่จะมาปรึกษากับเราตัวต่อตัวเราก็ยินดีนะอันนี้คือสิ่งที่ เราทำได้ทุกวันนี้ไม่คาดหวังนะไม่คาดหวังแต่ทำให้ดีที่สุดทำให้ถูกต้องนะนี่คือสิ่งที่แคททำอยู่เนาะอะไรแคทจะตามตอบนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพนะ เบิ่งพี่น้องผมหงอกก็ขึ้นก็ภูมิใจภูมิใจเห็นผมหงอกตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าฉันอายุมันก็เริ่มมากขึ้นนะไม่คิดจะไปย้อมไม่คิดจะย้อมแล้วก็ไม่เสียใจถ้าผมหงอกขึ้นไม่เพราะมันเป็นธรรมชาติ เรามีอายุแล้วเราก็ต้องปรับปรุงแล้วทีนี้เห็นผมหงอกตัวเองขึ้น ฉันจะทำยังไงแบบให้เข้ากับอายุของฉันให้ใบนี้แบบนี้เราจะไปใส่กางเกงจำดากเหมือนเด็กๆก็ไม่ได้แล้วน่าจะไปใส่เอวลอยเหมือนเด็กๆก็ไม่ได้แล้วมันผมเริ่มหงอกแล้วแล้วฟันก็เริ่มคอนแล้วเห็นไหมมันไปทีละอย่างธรรมชาติให้เรามา แล้วเราก็จะเอาคืนสู่ธรรมชาติอันดับแรกเลยตา อายุมากขึ้นตาฝ้าฟาง อายุมากขึ้นหูตึงพูดอะไรไม่ค่อยได้ยินอีหยังก่อนฮะ ไอ้นี้อายุมากขึ้นลิ้นก็ไม่มีรสชาติแล้วโอ้ยจักแสบจักนัวคือเข้มแต่อีหล่าเขาบ่ได้ใส่เกลือจักเม็ดก็ว่าเข้มนะไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องผมจากสีดำก็จะกลายเป็นสีดอกเหล้าแล้วแบบนี้นั่นล่ะพี่น้อง ธรรมศาสตร์ทำความเข้าใจบ่ต้องไปคิดจะเปลี่ยนแปลงธรรมชาติเราเปลี่ยนมันไม่ได้ แล้วเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้เช่นกัน นะอย่าไปบอกว่าอย่าเกลียดฉันนะอย่าทำแบบนี้นะไม่ต้องคิดจะไปเปลี่ยนโลกของใครไม่ต้องคิดจะไปเปลี่ยนชีวิตของใคร เปลี่ยนตัวเองดีที่สุดนะเปลี่ยนตัวเองดีที่สุดเข้าใจตัวเองรักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเอง ไม่ต้องรอความหวังจากใครไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากใครแต่ให้เราเป็นผู้ช่วยดีกว่าผู้ช่วยและผู้ให้ ให้ไปโลดการให้ไม่ได้เสียเงินนะพี่น้องให้อภัยก็ไม่ได้เสียเงินยิ่งให้มากเท่าไหร่จิตเรามันจะสงบมากเท่านั้นนะลองเบิ่งโลดเจ้าบ่เชื่อข่อยบ่ต้องเชื่อดอก ให้ลองด้วยตัวเองเพราะทุกคนมีจิตวิญญาณและมีสังขารเป็นของตัวเองที่จะต้องลงมือทำด้วยตัวเองปฏิบัติด้วยตัวเองสิ่งไหนที่คุณยังไม่ได้ลองคุณอย่าเชื่อ ลองฝึกจิตให้สงบฝึกจิตให้อภัยฝึกใจให้สงบดูลองดูทำยังไงปล่อยวางถ้าคำว่าปล่อยวางคือยังไงสร้างหัวมันเถาะชีวิตของมันมันเลือกของมันเอง นะประมาณนี้เราก็จะไม่ทุกข์ไม่อะไรกับใครทั้งนั้นอ่ะหัวข้อต่อไปแค่จะมาพูดเรื่องลูกนะยึดติดยึดมั่นกับลูกมากเท่าไหร่ลูกก็จะเป็นบาปมากเท่านั้นนะพี่น้อง อ่ะต่อค่ะ คุณพี่แมวคุณพี่อลิเซียเบลลี่โบลี่ยังสวยเหมือนเดิมค่ะวาสันขอบคุณหลายๆค่ะ งามกระต่ายบ่งามกระต่ายสวยไอ้รวยกระต่ายจนกระต่ายพี่น้องอย่าไปซีเรียสหยังเด้อถ้าเฮาไปยึดติดกับความงามเฮาก็สิ บ่มีความมั่นใจเวลาเฮาสิออกไปไสบางในเล็บกระดำปีๆอันนี้ก็เป็นธรรมชาติอันเล็บนี้ ดำๆนี่มันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะถ้าไม่จกขี้ดินน่ะเนี่ยเห็นว่าทั้งเหี่ยวทั้งอะไรอุ้ยหนังมือก็เหี่ยวแต่ก่อนมันไม่ใช่อย่างนี้นะ เนี่ยพอเห็นหนังมือตัวเองว่ามันเหี่ยวแสดงว่ามันผ่านประสบการณ์มามากมายมันจกดินมันดำไห้ดำหน้ามันฟันมันหลอกปอตัวนี่มันเลยเป็นอย่างสิ เล็บดำๆเนี่ยในร้านทำเล็บเขาทำให้เราไม่ได้นะเราต้องทำเองนะเนี่ย ภูมิใจ นะไปออกงานก็ติดเล็บปลอมพอถึงบ้านก็แกะเล็บปลอมออกไว้ใช้ใหม่อย่างเงี้ย เล็บดำๆแบบนี้อันนี้เล็บก็ไม่มีเล็บน่ะเห็นปะ ดำนา แล้วก็ไปเล่นเดิงด่างกับเอื้อยนะคะไปเล่นเดิงด่างกันภาษาไทยเขาว่าอย่างไรดอกเดิงด่าง ไปเล่นเดิงด่างกันบัดนี้เดิงด่างมันทับเล็บ เล็บออกตั้งแต่อยู่ป.2ไหมพี่น้องบ่ออกอีกเลยมันเป็นอันนี้ก็จังหนาเอ็ดดีคุณเอ็ดดีนี่ธรรมดาบ่ต้องไปอายเรื่องของสังขารมีเหี่ยวบ้างมีย่นบ้างมีเป็นธรรมดานะคะ บ่ต้องไปอิหยังกับสังขารหลายเด้อพี่น้องเด้อแค่ว่าเฮาบ่ได้เจ็บบ่ไข้เฮายังย่างเองได้เรายังกินข้าวเองได้เรายังดื่มน้ำเองได้เรายังเบ่งขี้เองได้ไม่ต้องสวนยางไม่ต้องใส่สายนะกินข้าวก็ยังหย่ำได้อยู่นะพี่น้องบ่ต้องกินข้าวทั้งสายยางนะเหี่ยวก็ต้องเหี่ยวเองได้อยู่บ่ได้สอดทอเหี่ยวพี่น้องก็ยังดีโชคดีเป็นใดที่ยังบ่ได้เจ็บบ่ไข้เนาะ โจอ่านจอยก็ ดีอ้วนก็ดีขอแค่บ่เป็นโรคบ่เป็นภัยพี่น้องไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐเด้อ พี่น้อง แล้วก็คุณ อีหยังนี่ โมโทโรสโมโทโรนบ่อุ้ยข่อยคืออ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยเด้ออย่าเขียดอย่าโกรธกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะข่อยก็บ่ได้เก่งขนาดนั้นนะพี่น้องบ่ได้เก่งเนาะ แต่ว่าก็พยายามสิอ่านให้มันได้คุณพี่แอนหวัดดีค่ะ พี่แอนบอกว่าสวัสดีจ้ามานั่งฟังแล้วไปนั่งทบทวนจ้า ฟังแล้วก็ทบทวนว่าแม่นบ่ชีวิตเฮาที่เฮาเป็นทุกข์เพราะว่าอีหยังเพราะว่าเฮาเก็บการกระทำของคนอื่นมาเป็นปัญหาเจ้าของ เฮาเก็บคำเว้าของคนอื่นมาเป็นปัญหาเจ้าของเขาเว้าแล้วเขาเว้าก็เหมือนกับขี้กระถือเราคายขี้กระถือออก เราก็ไม่คันคอแต่เราสิไปเห็นขี้กระถือเขาแล้วก็เอามากินเงี้ยก็เห็นว่านั่นแหละ คนที่ไปเอาคำเว้าของคนอื่นมาเป็นปัญหาเจ้าของก็คือคนที่ไปกินขี้กระถือเขานั่นแหละไปกินความสกปรกของเขาไปเอาความสกปรกของเขามาเป็นปัญหาของตัวเองบ่เฮ็ดบ่ทำเด้อพี่น้องเด้อ เราได้ยินเราก็วางลงเห็นเราก็วางลงอย่าเอามาใส่ใจเด็ดขาด คำเว้าของคนถ้าเฮาบ่เอามาใส่ใจมันก็บ่หนัก นะ การกระทำของคนถ้าเราไม่เอามาใส่ใจเราก็ไม่รู้สึกแย่ หินคือกันถ้าเฮาบ่จับไว้ถ้าเฮาบ่แบกแก้วเนี่ยแก้วคือกันแก้วกาแฟเนี่ยโอ้ยแก้วกาแฟถ้าเฮาบ่ถือไว้มันก็บ่หนักถ้าเฮาดื่มได้แบบนี้ ถ้าเฮาดื่มมันก็มีแห้งนะพอวางแก้วลงมันก็เบา คนที่ปล่อยวางเป็นเขาจะไม่ทุกข์ ถึงทุกข์ก็ทุกข์ไม่นานเพราะเขาบอกว่า จะถือไว้ทำไมมันไม่ใช่ของที่ต้องถือ ชีวิตเรามันคือของว่าง มันคือสิ่งที่เบาเราจะมาถือมาแบกไว้ทำไมอย่าแบกภาระของคนอื่น อย่าแบกความคิดอย่าแบกปัญหาของคนอื่นไว้ให้เขาแก้เอง นะพี่น้อง ชีวิตเราเกิดมาเราได้รับความยุติธรรมคือกันเรามีหนึ่งสมองสองมือสองตีนมีอวัยวะเหมือนกับคนอื่นเราจะไปเอาภาระของคนอื่นมาเป็นภาระตัวเองทำไม เขาสร้างหนี้เราอย่าไปแก้ให้เขา เขามีปัญหาเราอย่าไปแก้ให้เขา เขานั่นนี่นี่ให้เขาแก้เองปัญหาของใครทางของใครทางของมัน เขาเป็นคนเลือกทางนี้มันมีหนามเขาก็ต้องหา จอบหาเสียมมาถางหนามออกเราจะไปช่วยเขาทำไม ถ้าเราเอาจอบเอาเสียงถามออกให้เขาแล้วเขาเดินไปสักวันหนึ่งตีนเขาไปเหยียบหนาม เขาเอาออกไม่เป็นนะทีนี้เดือดร้อนเรานะ อย่าไปทำให้เขาอย่าปูทางให้เขาให้เขาปูทางของเขาเองเขาจะได้ประสบการณ์และบทเรียนเขาจะได้ ชีวิตของเขาเองนะ อุ้ยเอื้อมนะคะอันนี้คือเอื้อมนะคะตดทั้งปากนะพี่น้อง นะ นั่นล่ะคนเฮาชีวิตคนเฮาเด้อพี่น้องนี่แหละคุณพี่จิตใจสวัสดีค่ะเพิ่นว่าสวัสดีค่ะ พี่เดือนเพนหวัดดีค่ะ คุณปะ พี่ยาวันบ่ สวัสดีค่ะเนาะสุผู้สุคนแคทกะขอตูเด้อพี่น้องเด้อไว้พ้อกันโอกาสหน้ากับรายการส่องสารมีหยังดีๆสินำมาแบ่งปันนะคะ นั่นแหละก็ว่าพิจารณาเจ้าของไม่ต้องไปพิจารณาใคร ไม่ต้องไปติเตียนใคร ไม่ต้องไปคอยจับผิดจับจ้องใคร แต่กลับมาจับผิดจับจ้องตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจที่คอยจับผิดกิเลสตัวเอง เป็นตำรวจที่คอยจับความชั่วตัวเองดีกว่า เนาะไม่ต้องไป คิดจะไป เปลี่ยนแปลงใคร ไม่ต้องไปพิจารณาใครทั้งนั้น กลับมาพิจารณาจิตของตัวเอง สงบหรือยังวันนี้ วันนี้มีความสุขบ้างหรือยัง วันนี้มีความพอใจหรือยัง พอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่แล้วคุณจะมีความสุขที่สุดในชีวิต ถ้าคุณไม่พอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่ ไม่พอใจกับสิ่งที่มี คุณจะมีแต่ความทุกข์ เพราะคุณไม่พอ เอาเด้อพี่น้องเด้อ แคทก็ขอตัวค่ะ บ๊ายบาย หวัดดีค่ะ โชคดีมีชัยเด้อ